คำนำ หนังสือเล่มนี้มีวัตถุประสงค์จัดทำขึ้น เพื่อเป็นธรรมทานเผยแพร่คำสอนแท้ ขององค์สมเด็จพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เพื่อระลึกถึงคุณที่ประมาณค่าไม่ได้ ที่ท่านมีความเมตตาต่อมนุษย์ เพื่อให้มนุษย์สละความทุกข์ สละกิเลส สละความไม่รู้ และนำมาซึ่งการตื่นรู้ โดยมีพื้นฐานความเป็นมนุษย์3ข้อ สัจธรรม คุณธรรม และธรรมชาติ บนพื้นฐาน3รู้ รู้คุณ รู้ค่า รู้อิสระ มนุษย์มีโอกาสเลือกการดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเอง เมื่อเปลี่ยนจากความเชื่อมาอยู่ในค่าความจริง และเข้าใจตัวเองโดยการมีสติ สังเกต และพิจารณาเข้ามาดูที่ใจ ดูที่ความคิดของตัวเอง เมื่อเข้าใจและยอมรับความจริง จะเกิดกระบวนการที่เรียกว่าตัวรู้ หรือปัญญาที่รู้ได้เฉพาะตน จึงข้ามผ่านจากความยึดมั่นถือมั่นในโลกใบนี้ ท่านให้เรารู้ว่ามีความสุขอิสระได้ทั้งกายและจิตวิญญาณไปพร้อมกัน โดยเชื่อมกับธรรมชาติ คือท้องฟ้า พระอาทิตย์ และก้อนเมฆ นำทางให้พบแสงสว่างที่แท้จริง คือใจ เมื่อใดที่คุณอยู่ในค่าความจริง ปราศจากการแบ่งแยก การปรุงแต่ง คุณจะพบแสงสว่างในตัวเอง ความเชื่อไม่ได้ทำให้คุณเกิดปัญญา แต่การพิจารณาความจริงนั่นแหละ คือปัญญา จะพบทางที่จะหลุดพ้นจากความทุกข์ และจบภพชาติเพียงชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย เพราะสัจธรรมไม่มีผู้ใดกำหนดได้ นอกจากตัวคุณเอง เรียนรู้ เพื่อเป็นหนึ่งเดียวกัน